สวัสดีค่ะ หนูชื่อเนท
หนูชื่อน้ำมนต์ค่ะ
วันนี้โรงเรียน boonsomwittaya เราจะไปทัศนศึกษาที่อ่าวทุ่งกระเบนค่ะ เราจะไปสัมภาษณ์เพื่อนๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อมัดหมี่ค่ะ
ชื่อ อ้ำ
ชื่อออมค่ะ อม
วันนี้เราจะไปที่ไหนคะ
อ่าวคุ้งกระเบนค่ะ
วันนี้จะไปพิพิธภัณฑ์สัตว์
ป่าชายเลน อควาเรียม
คิดว่าจะไปเห็นอะไรบ้างคะ
ว่าสัตว์ทะเลสัตว์ป่า มีปลา ปลาตีน
ปลาการ์ตูน
เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันเลย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าชายเลน เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เพื่อนๆกัน สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อมาวิน
อยู่ที่ป่าชายเลนแล้วรู้สึกไงคะ
ก็สนุก
สนุก
แล้วเห็นอะไรบ้างคะ
ปูครับ
แล้วเราไปสัมภาษณ์ครูเฟิร์นกันดีกว่าค่ะ ครูเฟิร์นมาอยู่ที่นี่สดชื่นไหมคะ
สดชื่นมากเลยค่ะ
แล้วครู แล้วครูเห็นสัตว์อะไรไปยังคะ
เห็นอะไรบ้างอ่ะ เมื่อกี้เห็นปลาใช่ป่ะ
ค่ะ
ก็นี่ไงหอดูนกใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ต่อไปกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูปลากันค่ะ นี่นะคะก็เป็นปลาปลาหางกิ่วปลาดอกหมากค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นปลาวัวดำค่ะ แล้วก็มีปลาดาวด้วยค่ะ
ต่อไปนะคะเราก็จะพาไปดูปลา ปลากระโพกขาวค่ะ มันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาพามาดูที่ปลาสติหินแขวนค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปสัมภาษณ์เพื่อนๆทุกคนนะคะ ว่ามาที่พิพิธภัณฑ์มีปลาเยอะขนาดนี้จะรู้สึกไงค่ะ เราจะพาไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อณชาค่ะ
มาดูปลาแล้วรู้สึกยังไงคะ
ตื่นเต้นค่ะ
แล้วรู้สึกชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
รู้สึกสบายตาบ้างไหมคะ
รู้สึกค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะเป็นปลากะลังหน้าหงอนค่ะ ปลาผีเสื้อเงินค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็เป็นปลากระพงเหลืองขมิ้นค่ะ แล้วก็ปลาตะคองเหลือง ปลาเก๋าจุดค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อพีมค่ะ
มาดูปลารู้สึกไงคะ
สนุก
แล้วรู้สึกชอบไหมคะ
ชอบ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะคะเราก็จะพามาดูปลาในนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ที่นี่รู้สึกยังไงคะ
ครับที่นี่ก็จะเป็นอุโมงค์ปลานะครับ ก็จะมีปลาหลากหลายชนิดนะครับ นี่ครับ มีตัวใหญ่ๆตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีปลากระเบนด้วย เคยเห็นปลากระเบนตัวใหญ่ไหมครับ ไม่เคย ไม่เคยนะ ถ้าไม่เคยเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ข้างบนนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันกำลังว่ายน้ำเล่นอยู่นะครับ ในบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวกำลังหานิดนึง เดี๋ยวมันจะมาแล้วนะครับ อ่า อ่า โน่นนั่นคือฉลามนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าฉลามชอบงับคุณนะครับ อ่า นะครับ แล้วเดี๋ยวปลากระเบนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวติดต่อ เดี๋ยวโทรศัพท์ติดต่อไปนึงมันกำลังเดินทางมา อ่า นี่ครับมาแล้วนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ มันจะมุดใต้ขาเรานะครับ อ่า มุดลงไปด้านล่างแล้วนะครับ
โอเคค่ะ น้องๆมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์น้องๆกันค่ะ ตอนตรงนี้นะคะ คืออุโมงค์ปลาค่ะ รู้สึกยังไงคะที่เห็นปลาฉลาม
ตื่นเต้นค่ะ
แล้วชอบที่นี่ไหมคะ
ชอบค่ะ
อยากมาที่อยากมาที่พิพิธภัณฑ์บ่อยๆไหมคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สายลุงค่ะ
ชื่อสไปซ์ค่ะ
มาที่นี่รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีอะค่ะ
สนุกดีค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ สนุก
เหนื่อยครับ
รู้สึกสนุกดีค่ะ
สนุกค่ะ
ดีใจ
แล้วชอบโรงเรียนบุญสมวิทยาไหมคะ
ชอบ
ก็รู้สึกสนุกค่ะ
แล้วแล้วเมื่อกี้ไปเที่ยวทะเลมา แล้วแล้วตื่นตาตื่นใจไหมคะ ขอบคุณค่ะ
มาที่นี่รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
สนุก
แล้วรู้สึกชอบไหมคะ
ชอบ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อครูวุฒิครับ
Teacher อิมค่ะ
ครูอันค่ะ
แล้วอยู่ที่อุโมงค์ปลาที่นี่แล้ว แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อุโมงค์ปลาเออรู้สึกตื่นตาตื่นใจครับ เพราะว่ามีปลามากมายหลายอย่างให้นักเรียนได้เลือกดู
รู้สึกดีค่ะ
มาที่นี่รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
อ๋อได้ได้ความรู้มากมายเลยลูกป่าชายเลนก็มีสัตว์เยอะแยะ แล้วก็ที่พิพิธภัณฑ์ก็มีปลาหลายชนิด
ขอบคุณค่ะ
ก็พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ถามคนอื่นไปเยอะแล้วนะคะเราจะมาพูดกับตัวเองบ้างค่ะ เราเรารู้สึกสนุกมากเลยค่ะ ที่มาเที่ยวกับเพื่อนๆ และโรงเรียนเมืองสมวิทยาค่ะ แล้วก็มาที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ก็รู้สึกชอบมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เราก็มากินข้าวที่ริมชายหาดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์น้องๆ แล้วก็เพื่อนๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อพิชยากรพิรมสุภาพ
ชื่อหยกค่ะ
ชื่อพีมค่ะ
ตอม
ชื่อบัวค่ะ ชื่อตะวันครับ
มาเที่ยวทะเลรู้สึกไงคะ
รู้สึก ไม่ได้มาเที่ยวบ่อยก็รู้สึกดีเหมือนกัน
สนุก
บรรยากาศดีไหมคะ
ดี ก็ดีค่ะเย็นดี รู้สึกดี
บรรยากาศดีไหมคะ
ดีครับ
แล้วรู้สึกชอบไหมคะ
ชอบครับ
สนุกค่ะ
บรรยากาศดีไหมคะ
ดีค่ะ
แล้วชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ครูเก้าครับ
แล้วมาเที่ยวทะเลรู้สึกไงคะ
ก็ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยมาเที่ยวทะเล ก็คือเวลาเวลามาทะเลเนี่ยคือจะมาตอนตอนเหนื่อยเท่านั้นเวลาหมดแรงครับ เพราะว่าพอคลื่นมันซัดมันจะบอกว่าสู้สู้แล้วก็เลยจะมีแรงครับ
อันนี้ก็เป็นทัศนศึกษาของโรงเรียน boonsomwittaya นะคะ เรามาที่อ่าวทุ่งกระเบน แล้วขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย